วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร น้อมสนองพระดำริพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช โดยพระเดชพระคุณ พระวิสุทธาธิบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ได้มอบข้าวสารน้ำหนัก 1 กิโลกรัม จำนวน 5,000 ถุง รวม 5,000 กิโลกรัม แก่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือวัดที่เป็นศูนย์พักคอย และช่วยเหลือวัด พระภิกษุสามเณร รวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในพื้นที่ต่างๆ โดยมีนายณรงค์ ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นผู้รับมอบณพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยหลังจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ได้จัดสรรข้าวสาร เพื่อนำไปช่วยเหลือคณะสงฆ์รวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด-19 ต่อไปด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันทั้งในส่วนของคณะสงฆ์แล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ เรามีความช่วยเหลือกันอยู่ตลอดต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเรื่องใดนะคะที่เราสามารถช่วยเหลือกันโดยเฉพาะคณะสงฆ์นี่ก็เป็นองค์กรสาธารณะนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆเรื่องเลยนะคะ